ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการใบการอธิบายใบงานนะคะ ของวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ อ่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เก้านะคะ ของการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ทีนี้นะคะ ครูก็มาจะมาขอเฉลยนะคะ ของใบงานสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่า สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ ใบงานนี้นะคะ ครูก็คือให้นักเรียนเติมคำที่ครูกำหนดให้ลงในช่องว่างใช่ไหมคะ อ่า ครูก็จะมีคำมาให้ทั้งหมด สี่คำนะคะ ให้นักเรียนเติมให้สอดคล้องกับรูปภาพเลยนะคะ อ่า ครูขอเขียนเฉลยลงไปเลยนะคะ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างไหม อ่า อันนี้เป็นธาตุอาหารนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ภาพที่สี่ก็คือน้ำนะคะ อ่า มีทั้งหมดสี่ภาพ ภาพแรกอากาศ ภาพที่สองแสงแดด ภาพที่สามธาตุอาหาร ส่วนภาพที่สี่ก็คือน้ำนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นใบงานสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ส่วนใบงานสัปดาห์นี้เนี่ย อ่ะ พอเห็นหน้าตาใบงานคร่าวๆแล้วนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะ เอ๊ะ เดี๋ยวจะเอาอะไรมาตอบ อ่ะ ส่วนใหญ่เรายังไม่ได้เรียนรู้กัน ถ้าสมมุติว่านักเรียนมีหนังสือนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือตามเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะ หนังสือคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในบทเรียน อ่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชีวิตพืชนะคะ อ่ะ ก็คือหน้านี้นะคะ ตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปเลยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูประกอบไปเลยนะคะ อ่า อันนี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วนะคะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพืชชนิดต่างๆนะคะ อ่า นี่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ศึกษาตั้งแต่หน้าที่ สามสิบสอง นะคะ อ่า หน้าที่ สามสิบสอง อ่านหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ ประกอบกันนะคะ หน้าที่ สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ อ่า อันนี้ก็จะใช้ประกอบในการทำใบงานของนักเรียนเลยนะคะ อ่า มาจนถึงหน้าที่ สี่สิบเอ็ด เลยนะคะ สามสิบสอง สามสิบสาม แล้วก็หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้านักเรียนมีหนังสือนักเรียนก็สามารถดูประกอบตามมาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือยังไม่ได้หนังสือเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูพร้อมๆกับครูในคลิปนี้กันเลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่า อ่ะ ครั้งที่แล้วยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะว่า ปัจจัยในการเจริญเติบโต อ่า และการดำรงชีวิตของพืชเนี่ย ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็คือน้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหาร อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ สี่ อย่างเนาะ ที่เป็นอะไร ที่เป็น อ่า ปัจจัยหลักๆก็คือน้ำ ธาตุอาหาร แสงแดด แล้วก็อะไรคะอีกอันนึงยังพอจำได้ไหม อากาศนะคะ อ่า ทีนี้เมล็ดพืชเนี่ย อ่า ทีนี้ในหน่วยนี้ในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าเมล็ดพืชเนี่ย แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะคล้ายกับใบงานที่ครูให้มาเลยนะคะ ก็คือได้แก่เปลือกหุ้มเมล็ด เปลือกหุ้มเมล็ดก็คือส่วนนี้นะคะ อ่า นี่ส่วนเปลือกของมันนะคะ ส่วนเปลือกตรงนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เอาไว้หุ้มเมล็ดภายนอกนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือส่วนไหน เพื่อป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดนะคะ ก็คือต้นอ่อนนะคะ อ่า ส่วนที่สองก็คือต้นอ่อน ต้นอ่อนของมันก็คือนี่ เออ นี่ตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะคะ ครูขอร่างให้นะคะ ตรงนี้ก็คือต้นอ่อนนะคะ และอันสุดท้ายอาหารที่สะสมไว้ในต้นอ่อน อาหารที่สะสมไว้ในต้นอ่อนจะอยู่บริเวณนี้ รอบนอกต้นอ่อนเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนประกอบของเมล็ดพืชเนาะ เออ เนี่ย พืชบางชนิดนะคะ เมื่อมีผลก็จะมีเมล็ดใช่ไหมคะ ภายในเมล็ดเนี่ย เมื่อเราจะทำการเพาะเนี่ย ภายในเมล็ดเนี่ย มันก็จะมีต้นอ่อนอยู่ แล้วก็มีสารอาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนนะคะ ก็คือต้นอ่อนที่ยังไม่เจริญงอก เจริญเติบโตออกมาจากเมล็ดเนี่ย มันก็จะเอาสารอาหารที่มันสะสมไว้เนี่ย มาเลี้ยงตัวมันเองนะคะ อ่า พอมันเจริญเติบโตได้แล้วนะคะ อ่า เมื่อเราเอาเมล็ดไปเพาะใช่ไหม แล้วเมล็ดเนี่ยได้รับน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ต้นอ่อนในเมล็ดก็จะเจริญเติบโตนะคะ อ่ะ และมีรากงอกออกมาจากเมล็ดเจริญลงสู่ดินนะคะ อ่า อันนี้ อ่า ดูภาพแรกนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือภาพนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราเอาเมล็ดไปเพาะไปปลูกเนี่ย อ่า ไปปลูกในดินใช่ไหม เรามีการรดน้ำนะคะ อย่างสม่ำเสมออย่างพอเหมาะนะคะ เมล็ดเนี่ยก็จะมีรากงอกออกมาใช่ไหม นักเรียนเห็นรากใช่ไหมคะ อ่า รากอันเล็กๆนี้นะคะ ก็จะมีรากงอกออกมา แล้วก็ต้นอ่อนในเมล็ดเนี่ยก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาขึ้นนะคะ อ่า ขึ้นมาอยู่เหนือดินนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม อ่า ลำ ลำต้นเนี่ยก็จะเจริญออกมาขึ้นสู่อากาศนะคะ พอมันเจริญเติบโตออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะอ่ะ อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ ก็ค่อยๆเริ่มเป็นต้นที่โตขึ้นนะคะ แล้วทีนี้ต้นถั่ว ต้นถั่วก็จะมีดอกใช่ไหม พอดอกมันผสมพันธุ์นะคะ อ่า พอต้นถั่วเนี่ย พอดอกมันผสมพันธุ์ปุ๊บ มันก็จะทำให้มีฝักถั่วเกิดมาขึ้น อ่า มันก็จะมีผลของมันออกมา ภายในผลก็มีอะไรคะ ก็มีเมล็ดใช่ไหม เมื่อเราเอาเมล็ดถั่วไปเพาะเนี่ย ไปปลูกนักเรียนที่ว่ามันจะสามารถย้อนกลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหมคะ อ่ะ เมล็ดของต้นถั่ว ไปปลูกมันก็จะย้อนกลับมาเป็น อ่า ต้นอ่อนใช่ไหม พอไปปลูกในดินได้รับน้ำ แล้วก็ได้รับธาตุอาหารอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะกลับมาเป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า นี่ อ่ะ เจริญเติบโตนี้ แล้วมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ อ่า อันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าขณะที่ต้นอ่อนเจริญเติบโตนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีลำต้นแตกกิ่งก้าน แล้วก็มีใบมากขึ้นใช่ไหม อ่า ดูจากรูปต้นเล็กๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมี อ่า มี ก้านมีกิ่งเยอะเท่าไหร่นะคะ พอเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มมีกิ่งใช่ไหม อ่า นี่กิ่งก้านใบเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ต้นก็จะสูงขึ้นตามลำดับด้วยนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย ก็จะมีดอกและมีผลภายในผลก็จะมีเมล็ด อ่า เห็นไหมคะ พอเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเริ่มมีดอกและ อ่า อันนี้เป็นดอก อ่า เป็นดอก พอดอกมันได้รับการผสมพันธุ์ปุ๊บ มันก็จะทำให้มีเมล็ดขึ้น อ่า นี่มีเมล็ดขึ้นมาแล้ว เออ ไม่ใช่มีเมล็ด มีผล อ่ะ มีผลของต้นถั่วนะคะ ภายในผลก็มีเมล็ดนะคะ อ่ะ และพืชเนี่ยก็จะดำรงเจริญ ก็จะเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดีนะคะ ย่อมต้องการสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยให้การเจริญเติบโต ก็คืออะไร ก็คือปัจจัยนั่นเอง ก็คือถ้าพืชจะเจริญเติบโตได้ดีเนี่ย พืชก็ต้องการปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตนะคะ ก็คือน้ำแสงอากาศนะคะ แล้วอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุอาหารด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการจำลองการเจริญเติบโตของต้นถั่วนะคะ อ่ะ ก็คือต้นถั่วเนี่ย เมื่อเราเอาไปปลูกนะคะ มันก็จะงอกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ เมื่อเขาบอกว่า เมื่อได้รับน้ำและอุณหภูมิของอากาศที่เหมาะสมนะคะ ใช่ พืชบางชนิดชอบขึ้นในที่ที่มีอากาศหนาว บางชนิดชอบขึ้นในที่ที่มีอากาศร้อนนะคะ เออ การนำ การนำพืชพืชมาปลูกนะคะ ควรเลือกชนิดของพืชที่เหมาะสมกับอุณหภูมิของอากาศนะคะ นอกจากนี้เมล็ดพืช ต่างชนิดกันจะมีการเจริญเติบโตของพืชที่มีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าดิน ดินเป็นปัจจัยสำคัญไหม อ่ะ ดินก็เป็น ดิน ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะ แต่ว่าเป็นธาตุอาหารมากกว่านะคะ ที่เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพืชบางชนิดเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำใช่ไหมอ่ะ พอพืชเจริญเติบโตได้ในน้ำ ดินก็ไม่จำเป็นและในการเจริญเติบโตของพืชชนิดอันนั้น อย่างเช่นอะไรคะ จอกแหน ผักตบชวา นะคะ อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุอาหารมากกว่านะคะ ที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูใบงานบ้าง ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ อ่ะ สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ข้อแรกนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพเมล็ดพืชนะคะ แล้วก็แต่ละส่วนเรียกว่าอะไรนะคะ อ่ะ เราได้ลองเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ อ่ะ อันนี้ลูกศรอันนี้ชี้มาที่ตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ อ่ะ นักเรียนลองเปิดหนังสือดูตามนะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ อันนี้ครูชี้ที่ข้างนอกมันนะคะ ข้างนอกตรงนี้คืออะไรนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างใน ข้างในตรงนี้เนี่ย ครูบอกว่าอะไรนะ มันคืออะไรที่ใช้สะสมไว้นะ อ่า นักเรียนก็ลองเขียนตอบมาดูนะคะ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองก็จะเป็นครูกำหนดคำหรือข้อความให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนำคำหรือข้อความที่ครูกำหนดให้เนี่ยเติมลงใน อ่ะ เอามาตอบคำถามนะคะ อ่า เอามาตอบคำถามนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งเขาถามว่าเมื่อเมล็ดได้รับน้ำจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เมล็ดได้รับน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า ข้อที่สอง ขณะที่พืชเจริญเติบโตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ข้อที่สาม ส่วนที่ป้องกันอันตรายให้แก่เมล็ดพืชเรียกว่าอะไร ข้อที่สี่นะคะ พืชได้อะไรจากดิน ข้อที่ห้า อะไรได้ อะไรที่มีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงได้ อ่า อันนี้นักเรียนก็ทำไมคะ อ่ะ นักเรียนก็ลองมาตอบกันดูนะคะ อ่ะ มีทั้งหมด ห้า คำนี้นะคะ นักเรียนก็ลองมาตอบกันดู ศึกษาได้ในหนังสือนะคะ ถ้าไม่มีหนังสือนะคะ นักเรียนก็ศึกษาได้จากคลิปอธิบายใบงานของครูเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า ให้ ให้ครูลองเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูไหมคะ อ่ะ เมื่อเมล็ดได้รับน้ำจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ เมล็ดได้รับน้ำก็จะเกิดอะไร เกิดการงอกเป็นต้นใหม่ใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็เขียนตอบลงไปเลยนะคะ อ่ะ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่เนี่ย นักเรียนก็ หา คำตอบนะคะ พืชได้อะไรจากดิน ในดินมีอะไรคะ ธาตุ อาหารนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนตอบลงไป สำหรับ ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูก็จะมาอธิบายใบงาน ของสัปดาห์ที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ